สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่หลักสูตรวิชาชีพระยะสั้นของวิทยาลัยอาชีวศึกษาเลยค่ะ ก่อนอื่นขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะ ชื่อว่าคุณครูดวงรัตน์แตงทองค่ะ วุฒิการศึกษาปริญญาโทค่ะ สาขาการจัดการโรงแรมและการท่องเที่ยวค่ะ หลักสูตรของเราที่เราจะเรียนกันนะคะ ก็คือหลักสูตรที่มีชื่อวิชาว่า หลักการจัดทำรายการนำเที่ยวเบื้องต้น หลักสูตรนี้ 30 ชั่วโมงค่ะในการเรียน ซึ่งในวันนี้นะคะก็จะเป็นการเรียนการสอนในแบบออนไลน์เนาะให้ทันกับยุคในช่วงของโควิด -19 นะคะที่ หยุดเชื้อเพื่อชาติอยู่บ้านเรียนหลักสูตรระยะสั้นของวิทยาลัยอาชีวศึกษาเลยกันค่ะ เมื่อศึกษาจบครบหลักสูตรทำแบบทดสอบก็จะมีเกียรติบัตรส่งอีเมลไปหาทุกท่านที่บ้านเลยนะคะ ก็ขออนุญาตแนะนำรายวิชานะคะ ชื่อวิชาก็ได้แจ้งไปแล้วเนาะนะคะ วิชา หลักการจัดทำรายการนำเที่ยวเบื้องต้นค่ะ สมรรถนะของหลักสูตรนะคะ ข้อที่ 1 คือแสดงความรู้เกี่ยวกับรายการนำเที่ยว นั่นก็คือเราจะศึกษาเกี่ยวกับรายการนำเที่ยวว่าคืออะไรอย่างไรนะคะ ถามว่า หลักสูตรนี้เหมาะกับใครบ้าง ก็ นักเรียนนักศึกษาไม่จำเป็นจะต้องเป็นสาขาวิชาการท่องเที่ยวนะคะ ใครก็ได้ที่มีความสนใจในเรื่องของการท่องเที่ยว มีความรู้ประดับตัวเองไว้ ถึงแม้ว่าช่วงนี้จะอยู่ในช่วงยุคโควิด -19 ทำให้การท่องเที่ยวค่อนข้างที่จะซบเซาลง แต่ว่าหลังจากนี้หลังฝนตกฟ้าย่อมกลับมาสดใสเหมือนเดิมแน่นอนนะคะ การท่องเที่ยวก็จะกลับมาบูมอีกครั้ง ขอให้ทุกท่านเนี่ยเก็บเกี่ยวช่วงนี้เขาเรียกว่าเก็บเกี่ยวเอาความรู้ไว้นะคะ แล้วหลักรายการนำเที่ยวเนี่ยนอกไปกว่านี้ก็คือชุมชนต่างๆ ที่จะอยากจะพัฒนาให้ชุมชนของท่านเนี่ย ให้เป็นชุมชนของการท่องเที่ยวนะคะ รายการนำเที่ยวของชุมชนก็สำคัญ เพราะฉะนั้นท่านมาศึกษากับเราเถอะค่ะ เรามาดูกันว่าหลักการเขียนรายการนำเที่ยวเป็นอย่างไร เราจะสอนให้รู้จักตั้งแต่ รายการนำเที่ยวคืออะไรมีอะไรบ้าง ข้อที่ 2 ก็คือในเรื่องของการ แสดงความรู้เกี่ยวกับประเภทของรายการนำเที่ยว องค์ประกอบ เวลาเราจะเขียนรายการนำเที่ยวเนี่ย มีองค์ประกอบอะไรบ้าง อะไรที่จำเป็น อะไรไม่จำเป็น มีกฎหมายเกี่ยวข้องหรือเปล่า เราจะไปศึกษากันนะคะ และข้อที่ 3 ก็คือการฝึกปฏิบัติจัดทำรายการนำเที่ยวภายในประเทศก็คือเป็นภาษาไทย เขียนให้กับคนไทยเที่ยวในประเทศไทยนี่แหละนะคะ ถ้าเรียนในชั้นเรียนเนี่ย ก็จะได้ฝึกลงมือทำปฏิบัติจริงๆ แต่ถ้าเรียนออนไลน์ก็เชิญชวนให้ เขียนตามที่อาจารย์สอนจากคลิปละกันนะคะ คำอธิบายรายวิชาก็คือเราจะศึกษาอย่างที่บอกไปค่ะศึกษาและปฏิบัตินะคะเกี่ยวกับรายการนำเที่ยวไม่ว่าจะเป็นประเภทองค์ประกอบและก็หลักการเขียนรายการนำเที่ยวเราจะบอกเทคนิคเคล็ดลับต่างๆว่าเวลาเขียนรายการนำเที่ยวจะเขียนอย่างไร เขียนอย่างไรให้ตรงใจกับลูกค้ากลุ่มเป้าหมาย นะคะ รายการสอนของเรานะคะจะแบ่งออกเป็น3หน่วยเพราะฉะนั้น3หน่วยเนี่ยจะมี3คลิปด้วยกันนะคะ ก็คลิปแรกนี้ที่ทุกท่านกำลังดูอยู่นะคะเป็นคลิปแนะนำรายวิชา ให้ทุกท่านดูต่ออีก3คลิป ดูต่อ3คลิปจบ3หน่วยแล้วก็ทำแบบทดสอบนะคะ ซึ่ง การวัดและประเมินผลเนี่ยถ้าเรียนในชั้นเรียนต้องมีเวลาเรียนไม่น้อยกว่า 80% นะคะแต่ว่าถ้าเรียนออนไลน์ก็ดูให้ครบ3คลิป กรุณาขอบอกเลยว่า ช่วยดูด้วยเพราะว่าข้อสอบอยู่ในคลิปหมดเลยนะคะ แล้วพอดูจบ3คลิป จะมีการทำแบบทดสอบซึ่งแบบทดสอบเนี่ย ไม่ต่ำกว่า 60% ก็ถือว่าผ่านนะคะ ข้อสอบมีอยู่20ข้อทำให้ได้ไม่ต่ำกว่า12ข้อก็จะได้เกียรติบัตรส่งไปที่อีเมลของทุกท่านเลยนะคะส่งตรง Delivery ไปเลยค่ะก็เงื่อนไขการเรียนก็มีแต่เพียงเท่านี้นะคะก็ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะแล้วก็พร้อมที่จะสนุกไปด้วยกันกับรายวิชาหลักการจัดทำรายการนำเที่ยวเบื้องต้นแล้วหรือยังถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปเริ่มบทเรียนแรกหน่วยที่1กันเลยนะคะคลิกไปที่คลิปต่อไปเลยค่ะเดี๋ยวเจอกันนะคะ